สูดน้ำลายขึ้นกันแน่เออ จะได้กันแน่ เตี๋ย เออ มันเคยกินอยู่แน่มันโยกกระจอกแค่เลย ช่วยได้ช่วยได้ช่วยกันนะปลูกมันออกลา
เปิดมาปกก้นหวานอ่ะทอดสดอ่ะกำอันหวานก็เสียจื้อ
สวดได้กำกันแน่ อนุญาตเป็นสวดได้สวดกันได้กุมตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอาเขาโปรโมทปันเวียสิงห์มาเนี่ยเดี๋ยวบริษัทเวียสิงห์ในโอนเงินมาปันการโฆษณาเนี่ย
สนับสนุนโดย
สนับสนุนน้องคำฟูเนี่ย
เบียร์กาซิง กินแล้วเมา
กินแล้วติดใจเนี่ยพองเยอะพองเยอะต้องหลุดก่อนเนี่ย เออหมอเตี้ยเฮ้ยปันโต๊ะอ่ะไอ้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยเนื้อได้ มาปั่นให้มันปั่นเนี่ยปั่นส่วนเนื้อ
สำหรับเซียนอ่ะ
นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมตอนได้กินนะเนี่ยนะ
เนาะ
กล้ามามันนี่กันนะตั้งแต่นะ เอาเดี๋ยวมันปลูกย่อมเป่าเป่านะ
เอาหนังหนักโฟย
กัดมาแล้วนี่มาเนี่ยเอาเสียยามาเนี่ยเนี่ย มันกัดนะ
ใช่แข็งกันเหรอ
เอ้ยนน ตองวันนั่งอ้ำนวลอ้ำนวลเยอะ
มัน
ๆแล้วเนี่ยไอ้ได้เป็นโมเห็นไหมอันนี้จี้จี้กันนะจี้ให้ปลุกนุ่ง
ตักอันนี้ใส่จอนเนาะ
ตอนนี้ไฟใส่ไว้
การรสชาติมันเปลี่ยนเลยสีมันแปลกๆไง
เดี๋ยวติดใจ
สนใจติดต่อลำวงได้นะครับไม่แพงนะครับเกินประมาณ 5,000 จัดผมไม่ใช่ 5,000 บาทนะ 400,000 อ่ะ มีคืนนะเนาะติดจ้องไว้เนาะ โปรโมชั่นป่ะนะ
มีคืนอ่ะมีโยส่งปีใหม่โปรโมชั่นพิเศษพิเศษเนี่ย
เดือน6 เดือน 4เดือน5มาเอา
<laughs> ถ้าเดินสองมันก็เปลี่ยนใหม่น่ะเดินกุมภาพันธ์แล้ว
อ๋อตกหลักตรงลงราคามาเดียวกันตีนะ ไอ้บอกว่ากำกับว่านาย ลำวงไอ้ 5,000 ไง
มีอะไรบ้าง
ก็ได้แค่3 2ขึ้น3วันเนี่ย
มีงานก็
เขาก็โกข้านเขายินเสียงมันพิษกันแน่แต่กำโปขึ้น <laughs> นี่เขาพิษกันแล้วลำวงอ่ะ เรียกเขาพิษกันเนี่ย
อะไรวะเต้
ใช่ลำมงมาก็ต้องพิดกันเหรอ
ก็เขาเขียน <laughs> นี่เขาดีเขียนเขานะ
อ๋อก็มีเขาก็มาลำซ้อมอ่ะ
ไม่รู้นะเดิมมูนะ เขาแค่เปียวน่ะ เดี๋ยวมีงานวุ่นมาขาดแต่เต้มอมโปเปียงอ่ะ คนกันเอง
ราคาได้แต่เดี๋ยวเรื่องอะไรเนี่ย
เนี่ยซ้ำขึ้นกับเหมือนห้างเนี่ย
เอาขึ้นเงี้ย ขึ้นก็แล้ว <laughs> ขึ้นกำพานเนี่ยนะ สามก้อนเนี่ยมันแต่งงานเนี่ยนะเนี่ยนะได้กันรับทั้งสามก้อนนะ
แต่งกันนะ ที่ตานะ
อืม
หรือว่าน้ำแข็ง
แขกก็กินได้ว่ามีก็เอากันเนาะให้มาเดียวกันเนาะ
มันมีสักหลายกำลัง
<laughs> ใส่ดอกปึงของคำเนี่ย เงียบจิ๊บ นี่แหละคำพูดยิ้มมอยิ้มมอ ไหนกองจำลองนำนะ มีแต่งานได้ผมยา
นี่
ใส่แป้นเนี่ยอะไรวะนะ กำหอกกับเฮือนเอาแป้นเนี่ย
แปลนเนี่ย
น้องเปลี่ยนนะป้านะวะป้าในกำหอก
มันหอจานเป็น
จานเป็นอ๋อ
มันเป็น
ทับปานมันจะใหญ่
กดเข้าโอ้เสียวเขาโตนี่อันแคมนะเสียวความเขาโต
มันหอมขึ้นก็ ขอตก
โอวาเซโนสปกไล่ในเหรียญออกมาหมอยปอนจ้า
อันนี้มันบ่หลายเด้อเด้ออันมันไกลเฮียบ่เลยติดใจสุด เอาตัวเองเอาใส่ แสงสุดนะ
ใช้อันไหนก็มาใช้ก่อน
ตั้งยอมเลย
นี่จ้ะ
ไม่ประกาศนี่ไม่ประกาศ โมเฮเด้อนะ บุกสันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
น่าคิดเลย
เอาไฟมันเนาะ ไฟมันนี่
มันมามันมา
อ๋อของนะคะ เดี๋ยวก่อนที่
เจ้าติกาเฮือนเขาเนี่ยถ่าย YouTube วะเนี่ยนั่นงัดมาเนี่ย
มันกาวไว้เนี่ย
เก่านู่เก่าตั้งแต่มาขึ้นชุมตั้นตั้นในที่นี่เนี่ย
มันตั้นตอนเนี่ย
มันตั้นตอบอ่ะหวามตั้นนี่ก็แล้วเนี่ยเงียบจิ๊บเนาะ เอาชวนก็นั่นไหม อ๋อนี่น้ำจืดเนี่ยเจืองเขาเนี่ย
จือเอ้ยพอง
อ๋อรู้จืดยามเนี่ยเด้อ <laughs> จืดตั้งในแปลกๆก็เนาะ จืดยำจีนก็
เนาะ
อันนี้เป็นบ้านของน้องคำภูนะที่นี่คือเป็นสวนลมนะคล้ายๆกับออฟฟิศนะครับ สาวๆจะมารวมตัวกันที่นี่นะอันนี้คือสำหรับต้อนรับปีใหม่นะครับ ใครๆที่มีเรื่องแค้นอะไรต่างๆก็ ปล่อยวางนะครับ แต่ละคนตอนนี้ก็
ระบายที่นี่นี่
<laughs> ระบายที่นี่ <laughs> ระบายอารมณ์ที่นี่นะ อย่างพ้องเหรอ อย่างพ้องมาจ้ะ
เออพอง
เอ้ยพ้องอันนี้ก็เอ้ยอย่างว่าเอ้ยนุ่น อันนี้อย่างกำก็ น้องอ่อน แต่จิตเองด้วยว่า จำเลยว่าตะก็เจีย
ยังอินเนาะคำอินเนี่ย
จื้อเคยเหมือนตั้งโต๊ะกันนะ อย่างว่าอินคำคำอิน
อินอิน
ฮะ
Singing.
ฮะ
Singing.
แสงอิน วินคืนเหรอมัน จะคืนมามีแบบนี้มีมัน
อืม
อีอินเนี่ยกำไตกันนี่ มีว่า
ล้อเล่กันไง
เราเล่มันอีป่อเป็นไตอ่ะ
อืม
อีแม่ คนไหนยังเป็นไตยังมาเอาอินมาใส่อย่างนั้น
ต้องมาอ๋อเนาะ
กับจัด
นั่นน่ะ
เอาละจินว่าเนี่ย เกิดนี่ใหญ่เนี่ย
อืม
โอ้ จากหน้าตามาเหมือนแน่ๆด้วย
มันจะมันจีเนี่ย
มาเล่นมาเล่น ทางดีก็ทางดีก็ในคำพูดเดืออย่างงูมัน คำพูดอยากเข้านะว่ะเอามาคว้างมันกัน
เจ๊ก็มี
อ่อนไหมนะ
ของนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ แต่นี่
ไล่เออสั่งว่านี่
จัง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 อะไรมือด้วย
คือได้อย่างที่อย่างที่เลย
จังอะไรมือ ของฟรี
กามาเลยมือเนี่ย ไปเมื่อวันที่25คริสต์มาสอะ
อยาก
เลยมืออะ
มาสิกันปีนี้
มันไปกันอ่ะ
อยู่
โอ้ไม่เนียว
ห้องอีคัมนี่ไงห้องคอเรียกว่าเขาสมหายยาวนะคำพูนะครับ พอคำโจไม่ราคาการนะในคำพูในแสดงว่าบ่จะคำเจียตึ
มันน่าจืดนะ ตอนนั้นมันตื่นเนี่ยมันต้อมอ่ะ
น้ำคืนเนี่ยตื่นเยอะเนาะ
ตื่นเนอะไอ้เมียตื่นนี่
เปิดห้องเหมือนมีน้ำคืนค่ำนี่กันนะในหมวดเสือในห้องนะ โยกเสียบนโยกเสียเนี่ย แต่มันใส่ไหมไงโยกไง เอ้ายังไปหูพุทธวัดเตี้ย
ตัวกูจะตัวกูจะก่อน สนะ
ดูวิธีการกินนะครับ
กินตัวกินตัว
ตัวคำพูดกินกันนะเนี่ยนะ มาเดี๋ยวคนติดตามอีกแล้วไปไหมเนาะ
เหมือนปลาอิน
ฮะ
เหมือนปลาอินไง
มันไปอีกหนึ่งมันจะเหมือนเก่าอ่ะ มันสลองนี่บ่ได้แน่เนาะเจ้าน่ะ
ลองไปอย่างนี้
สลองปีอ่ะห้องเลยมาสลองด้วยแน่
มาเลี้ยวเนี่ยเล็งเขาเพิ่น
มี
อ๋อได้เป็นเรื่องกับเพื่อนสลองเนาะ
จะพอนนะ
เมื่อจบวันเนี่ย อันนี้ฉลองอันน่ะหมื่นสบายกินกับเพื่อนอุ่นนะ
อืม เหมือนซับเป็นอะไรเยอะแสนหนึ่ง
ฮะ มันติดซับติดตามมาเดี๋ยวเนอะเข้ากับซับติดตามมาเดี๋ยวเนอะ
โอเคสิ
เอามันลึกสว่าลำบง <laughs> คำพูดินลำเดียนทาดนี่เนี่ยยังเหรอที่ไหนเหรอ
วันมาเก้าครับ
แต่จะหันเรื่องนี้เป็นทาดได้เนาะ
เป็นก้อยปีใหม่ไป
เอ้ยเขาอยู่จำแล้วจำเบื่อวะว่ากันวะ
ที่เมื่อละ อยู่บ่อนไก่กันขึ้นลงที่เมื่อละ
เออตีเราวันนั้นนะช่วยไว้ตากายอ่ะ
สมวยมือนะ
วันนี้ก้อยพันหากันนี่ เดี๋ยวคลิปแป๊บนึงนะครับรอกินข้าวปุ้นอุ่นด้วยกันนะครับ
ใจ
ป้าด ดูน้องน้องกินนะครับ น้องสังเอ้ยยังวะ
ปินจริง
ไอ้ฟอง
เอ้ยพองฮะ
ไอ้ฟอง
เอ้ยพองโอเคน้องไอ้พองจะโชว์กิน เอามันคือสีน้ำจางอินเงี้ย
ใส่อินกำจามา
มันหนังเขายังเจี๊ยบเนี่ย
มันผานเด็ ทำผานในไก่จามา
ทรมานเนี่ยนะอยู่ไกลเนี่ยนะ
หอนหอนอยู่เลย
พ่อเนาะพ่อเคยเขียงเขาอยู่พ่อนะ
โอนนะ
โอนเนาะโอนตุ๊บตุ๊บ โอ้ไปกลับมาก็แข็งเป็นก้อนนั่นนะ
มันที่ลางอ่ะ
อ๋อลางเอาทุกที่จะมาเขียง
แข็งเป็นทางแข็ง
เหมือนกันเลยนะ
นี่คือยังโอนตุ๊บๆอยู่นะครับ เอาชิมดูนะครับอ๋อใส่น้ำจางแน่
เขาเป็นเรื่องย่อใจ
ส่วนมากได้กินใส่น้ำจางกินแบบเปล่าๆเลยอร่อย
อ๋อ กินแบบเป็นก้อนก้อนนั่นนะมันถูก
อืม กินแบบนี้มันรู้สึกเลี่ยน
อ๋อ เป็นไงครับ
อร่อย
นุ่มๆนะครับทำมาจากอะไรครับ
จากโทริโซ
ถั่วลิสงเนาะอ๋อคิดว่าถั่วเน่านะครับนี่ไม่ใช่
ผิดอะไรแล้ว
<laughs> ผมคิดว่าทำมาจากถั่วเน่านะ รสชาติของน้องนี่จะน่าจะอร่อยของผมนะผมรู้เลย เขาว่าต้องกลับกะหล่ำปีนะครับผม แต่สองคนไม่กล้ากินครับปูเป็นไงครับ
หวาน
หวาน ไม่เผ็ดนะครับหวานนะครับ
หวาน
ไหนก็พับก็จับปีด้วย ว่าปีมากับเมย์เขาได้
มันจะ
มันเจออ๋อมันเจอแบบปีโทษที แต่ปีหนูคุยพวกแรกกันมากอะ กูปีก็กินกับอีกกันมั้ย
เอาอย่างไร
โอ้ยกเลยโอ้โหมาแรงครับผม
ขอแห้งเขาเล่นโทรศัพท์อยู่
พระเอกของเรามาแรงนะครับวันนี้ครับกินกับสาววันนี้อร่อยมากครับ นี่ขอชิมข้าวอุ่นๆก่อนครับ ไม่แซ่บเท่าไหร่แต่อร่อยมากครับนุ่มๆนะครับฝีมือของ แม่น้องคำภูนะครับคนทำ อันนี้ถ้าไม่ใช่ สลองเนี่ยจะได้ซื้อกินนะแพงมากนะครับจานละ20,000 จานนะครับ
เกินไป
<laughs> อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะครับจะได้มากินข้าวแรงพื้นที่เนี่ย ไม่ใช่ข้าวแรงพื้นนะเขาเรียกว่าข้าวพื้น ข้าวพื้นนะ
โถ
ฮะ
ขอบคุณโถอะ
เขาเป็นโทรใจเขาเป็นเรื่องอะไร
ข้าวพื้นถูข้าวพื้นเดิงนะครับไม่ใช่ข้าวพื้น I love you นะครับ <laughs> นะครับใครๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องน้องคำภูหรือว่าน้อง
ไป
เอ้ยพองนะครับก็สามารถไปดู หรือว่าเชิญดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยนะครับไม่ใช่ภาษาเขินนะครับสามารถเซิร์ชมานะครับน้องเอ้ยพองนะครับ หัวว่านวันปลุกใหม่นะครับมาแอลเลยนะครับ แอลฟรีนะครับแต่ของกินนี่ต้องซื้อนะครับซื้อมานะครับ มานะครับยินดีต้อนรับ24ชั่วโมงนะครับติดต่อทั้งเพจทั้งไลน์ได้นะครับกลางคืนนะอยู่ประมาณ8 โมงแล้วเนี่ย
เขาก็รอปีหนอนนะอีมูอีตาหนังเขาเมื่อเนี่ย เขามือเข้าแข็งมือเนาะ
ดูผ้าแพรไหม
ดูจำพันนะยิดอังขึ้น